แต่คงต้องลาเธอตอนนี้ ลาเธอได้สักที ลาก่อนขอให้โชคดี มากูเบ็ดเอาพี่น้องจะไปอยู่ไซเบิด เป็นว่าหลังนี้ จื่อได้ว่าใส่ไว้บักหลายๆมัน ใส่ไว้บักหลายๆแต่ว่า อันจักไปใส่เบิด <laughs> เด็กน้อยกูเอาเบิดดับจัก โอ้ยเบ็ดสี่สิบหลังยังเหลือเบ็ดสาวหลัง <laughs> ป้านกมากินข้าวบัดนี้พี่น้องเอ้ย Bao souk สิได้เกี่ยว สิได้เกี่ยวข้าวแต่หัวปีแล้วเนี่ย สงสัยจะได้เกี่ยวข้าวตอนหัวปีก่อนหมู่แล้ว น้ำก็สิท่วม เอ้ยน้ำก็สิท่วมแบบว่า ฝนก็สิตกห้ามพรข้าวแล้วน้องเอ้ย พันธุ์ข้าวที่เรา ใส่ก็เป็นพันธุ์ข้าวที่แบบว่ามันสุกไวเนาะพี่น้องมันถอกไว้มันแก่ไว้ ประมาณสามเดือนก็ได้กินนะเนาะข้าวบ้าน Bao souk แต่ว่าอยู่ฝั่งไทยที่ Bao souk ไปหลินบ้านพี่ต่อนะ ไป ไปหลินแล้วก็ได้ไปดำเนาะ เพิ่นก็อันปลูกข้าวที่แบบว่าข้าว มันนานสุกหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าเป็นข้าวที่แบบงามเด้อข้าวเพิ่น ข้าวหอมอู้มีแต่ปลาพวกนั้นที่ โอ้โอ้ โอ้ ปลาหน้าสดๆเด้อนี่ โอ้มีแต่ปลาเข็ง ปีนี้ต้องมีปลา ขอนแน่นอนหน้า Bao souk พี่น้องถ้าเบิ่งคลิปเลยว่ามันจะมีปลาขอนอยู่บ่ และอันนี้คือวิวหลังบ้าน Bao souk พี่น้อง ปลาที่โต นี่ขย้อนบ่แม่นยามหนาวพี่น้องขนาดบ่แม่นยามหนาว ยังอัน หมอกบ่ หมอกหรือขี้เฝือขี้ฝ้า เต็มภูเลยพี่น้อง ຊ່ອງຜ່ານແລ້ວ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຈະໄປໃສ່ໄອ້ສຸກ
ບອກມຶງມາຊ່ອງຜ່ານແລ້ວ
อุ้ยดีใจเด้
ອືມ ອ້າຍຊິພາໄປໃສ່ເບັດກົບ
เออ ไปก็ไปเฮิงไปไหนมาได้อ่ำบ่
ມື້ແລງ ອືມ
บัดอันนั้นเฮาเลยสะ
ເພາະວ່າມື້ຮືອັນນັ້ນ ເອີ ບໍ່ທັນໄດ້ບອກ ເຂົາບໍ່ທັນໄດ້ບອກ F C ວ່າມີຂ່າວດີ
ไก่ได้สะไก่เฮา
ໄກ່ເຮົາກໍເຮັດມື້ນີ້
โอเคโอเคโอเคไปหมดค่ะไล่หมดค่ะ
ຕອນ ເພນ ເຮັດຫຍັງຫາ ກຳລັງຕື່ນບໍ່
เมื่อน้าของอันนั้นต้มข้าวให้อีปู
ດີໃຈບໍ່ຊ່ອງຜ່ານ
ดีใจ
<laughs>
ดีใจอีดีเลยไอซุก
ແມ່ນບໍ່ ອ້າຍແຮ່ງຕື່ນມາແຕ່ວ່າຫ້າໂມງຜູ້ຟ້າວມາເບິ່ງ
บ่มีอีหยังเฮ็ดกันเงาเงาๆงอยๆมีแต่เนาะอันตื่นขึ้นมาเดี๋ยวโทรศัพท์เลยกันเนาะ
ອີອີ ຕີໄປຊະ
แล้วไปถ่ายคลิปจังว่าเออเลยย่างหันย่างนี่เปิดหูเปิด
ວ່າ ຊິໄປຍ່າງໄປວັດ ໄປຫາຖ່າຍຄລິບບ່ອນງຽບໆ ວ່າຊິອອກໄປຖ່າຍຢູ່ທົ່ງນາມັນກະມັນແດດ ມັນແດດອອກມາກໍເລີຍເຮັດເປັນວ່າ
อีตีเพิ่มเยอะเลยค่ะ
ໄປກັນເດີ້ ໂອເຄ ໂອ້ ປະກວງຄືເງິນຫຼາຍແທ້ ວ້າຕິໂຕ
มีแต่ไว้พัน
<laughs> ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ F C ເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນພີ່ນ້ອງ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Bao souk ຄົນອິນດີ້ ເວີຊັນສາມພີ່ນ້ອງ ກໍປ່ຽນມຸມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະມື້ນີ້ ອັນທີ່ແລກວ່າຊິໄປຖ່າຍຄລິບຢູ່ໄຮ່ນາພີ່ນ້ອງ ພໍດີ <coughs> ແນມມາເບື້ອງອັນພູເຂົາກັບອັນແມ່ນ້ຳເຊໂດນເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍເຫັນໂອ້ຍວິວງາມອະດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເລີຍປ່ຽນບ່ອນເນາະ ມານັ່ງຢູ່ ອ່າທ່າວັດພີ່ນ້ອງ ທ່າຮິມເຊ ທ່າວັດ ມື້ນີ້ກໍຊິມາບອກຂ່າວດີ F C ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຄືຊ່ອງ Bao souk ນັ້ນຜ່ານແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມີໂຄສະນາເຂົ້າມາແລ້ວເນາະມື້ເຊົ້ານີ້ ອ່າກໍລຸ້ນມາລຸ້ນມາຕັ້ງສາມວັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ອ່າ ຕັ້ງແຕ່ວັນທີ່ສົ່ງຂໍໄປພີ່ນ້ອງ ຕອນເລີ່ມເຮັດນະ ອ່າເຈັດວັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ລວມເບິດທັງຕອນເລີ່ມເຮັດນະເຈັດວັນ ຕົວນີ້ເປັນວັນທີ່ແປດ ພໍດີ ອ່າ ມື້ທີ່ເຈັດ ມື້ທີ່ແປດກໍຜ່ານເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍອະນຸມັດ ກໍ Bao souk ກໍຢາກມາຂອບຄຸນສຸຜູ້ສຸຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ ຂອບຄຸນ F C ແຟນຄລັບທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ ຂອບຄຸນໝູ່ເພື່ອນ ອ່າ ແລ້ວກໍຂອບຄຸນຂອບໃຈອ້າຍເອື້ອຍນ້ອງ YouTube ທຸກຄົນເນາະທີ່ຊ່ອຍແຊເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ອ່າ ຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ປ້າລຸງທຸກຄົນທຸກກຳລັງໃຈເນາະພີ່ນ້ອງທີ່ ອ່າ ສົ່ງມາທັກຖາມມາຖາມຂ່າວເນາະຫຼາຍໆຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ ຂອບຄຸນເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນເດີ້ພີ່ນ້ອງ ຂອບຄຸນອ້າຍໆເອື້ອຍໆພໍ່ແມ່ປ້າລຸງເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນ ກໍດີໃຈຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຫຼັງຈາກຊ່ອງເກົ່າປິດໄປກໍ ก็เจ็บบอกช้ำแรงเนาะพี่น้องเนาะก็เลย อั่น ฟ้าวไว้ทันทีที่มันปิดเนาะพี่น้อง Bao souk รู้ก็ตอนประมาณอีกประมาณสามสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงต่อมาก็เริ่มสร้างช่องใหม่เลยเพราะว่า Bao souk เป็นคนที่แบบว่า อั่น คัน อ่า คันว่าได้เฮ็ดก็อยากเฮ็ดให้มันสุดสุดหั้นนะพี่น้อง <laughs> คือมื้อปกติบ่ได้เฮ็ดคลิปจักจั่งใดคือจะว่าใจสิขาดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็อดเอา <laughs> อยากเฮ็ดคลิปแรงอยากลงคลิปแรงแต่ว่าช่องมันก็ยังบ่ทันได้ผ่านหั้นนะเราลงคลิปไปมันก็บ่มีประโยชน์ เราคันว่าช่องผ่านแล้วอนุมัติแล้วมีโฆษณาเข้าแล้วเราลงคลิปเราก็ได้มีกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราขยันเฮ็ดคลิปหลายเราก็ได้เงินหั้นนะพี่น้องยอดเงินมันจะขึ้นตามที่เราเฮ็ดคลิปแล้วก็ยอดวิวที่เราเฮ็ดได้เนาะพี่น้องถ้าเราเฮ็ดคลิปหลายเราก็ได้ยอดวิวรวมกันหลายมื้อหนึ่งสามคลิปสมมุติว่ามื้อนี้ห้าคลิปละห้าพันเนาะคลิปละห้าพันวิวอ่าสามคลิปเราก็ได้ละหมื่นห้าวิวเนาะต่อมื้อหั้นนะพี่น้องเพราะว่า YouTube จะไล่เงินให้เราเฉลี่ยต่อมื้อแล้วก็รวมรวมรวมจนครบหนึ่งเดือนเนาะพี่น้องว่าเดือนนั้นเราได้เท่าใดแล้วมันก็จั่งสิให้เราเนาะก็สิมาบอกข่าวดีเด้อเนาะพี่น้องเนาะก็คือ Bao souk อั่นจะได้ต้อนรับป้าต๋อยเนาะพี่น้องเนาะป้าต๋อยเพิ่นสิได้มายามบ้าน Bao souk แล้ว Bao souk ก็ดีใจเนาะพี่น้องที่แรกอั่นอ่าว่าพี่ต่อสิมาเนาะพี่น้องเนาะที่แรกว่าพี่ต่อสิมาพอดีบัดนี้พี่ต่อเลื่อนป้าต๋อยเลาเลยว่าอยากมาลาวเนาะพี่น้องอยากมาหลิ้นอยากมาเที่ยวลาว Bao souk ก็เลยว่าเอ้าคันพี่ต่อได้เลื่อนเนี่ยป้าต๋อยก็มาพร้อมกันกับพี่ต่อเลยติซั้นมันจั่งง่ายเนาะพี่น้อง Bao souk ก็ได้ทักถามเพิ่นเพิ่นก็ว่าโอเคคันซั้นป้าสิไปเนาะป้าเพิ่นสิมากับหมู่เพิ่นอีกคนหนึ่งชื่อว่าลุงเปียกพี่น้องลุงเปียกลุงเปียกก็สิมานำแล้วก็อ่ามีป้าต๋อยลุงเปียกพี่ต่อแล้วก็อ่าพี่วุฒิพี่อาร์มเนาะพี่น้องสิมาอ่าสิมาเที่ยวบ้าน Bao souk มื้อวันที่สองเนาะพี่น้องสองกันยาเอ้อเดือนหน้าเป็นเดือนกันยาเนาะพี่น้องวันที่สองกันยาเด้อพี่น้องมื้อฮื้อนี่แหละมื้อฮื้อนี่แหละเพิ่นสิมา <laughs> ดีแต่ว่าช่องอนุมัติตอนที่ป้าต๋อยสิมาเนาะพี่น้องเนาะพอได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปหั้นนะ <laughs> บ่หน้าบูดบ่บ่เศร้าบ่อิหยังตอนที่เพิ่นมาเนาะคันเพิ่นมาตอนที่ช่องบ่ทันผ่านก็คือสิแบบมันก็สิแบบบ่แม่นว่าอันนี้ดอกพี่น้องมันก็สิแบบบ่ม่วนในจิตในใจเราอีกแหล้วเนาะ <laughs> เพราะว่าเรามีปัญหาเดะเราพบกับปัญหาในชีวิตเรามันก็สิต้อนรับเพิ่นบ่เต็มที่บัดนี้ดีใจเนาะพี่น้องช่องผ่านแล้วก็สิได้ต้อนรับเพิ่นอย่างเต็มที่เนาะแต่ว่าอาจสิขาดๆเขินๆแหน่ก็ ຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆເດີ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າບ້ານ Bao souk ເປັນບ້ານນອກ <laughs> Bao souk ກໍແຊັດບອກປ້າເພິ່ນໄດ້ວ່າ ເອີ ມາບ້ານ Bao souk ນີ້ຕ້ອງລຸຍແນ່ເດີ້ ບໍ່ຄືໄປໃນເມືອງເດ້ <laughs> ແຕ່ວ່າມາບ້ານ Bao souk ຈະດີຢ່າງໜຶ່ງເນາະ ກໍຄືເງິນຈະບໍ່ຄ່ອຍເປືອງປານໃດຄືໄປທ່ຽວໃນເມືອງພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າບ້ານເຮົາເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນກໍສ່ຳບ້ານເຮົານີ້ແຫຼະ <laughs> ມາທ່ຽວຄືມາບ້ານ Bao souk ກໍ ອືມ Bao souk ຈະໃຫ້ເພິ່ນມາພັກຢູ່ບ້ານ Bao souk ຄືນໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ຄືນວັນທີສອງ ທີ່ແລກນະ Bao souk ວາງແຜນໄວ້ວ່າ Bao souk <laughs> Bao souk ທີ່ແລກ Bao souk ຄິດວ່າພີ່ຕໍ່ເພິ່ນຊິມາເອົາຂອງມາແຈກເລີຍເນາະ ແຕ່ວ່າ ອ່າ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເອົາມາແຈກເນາະພີ່ນ້ອງ Bao souk ຄິດວາງແຜນວ່າວັນທີສອງເພິ່ນມາແລ້ວກໍມານອນຢູ່ເຮືອນ Bao souk ຄືນໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຄືນ ແລ້ວກໍມື້ວັນທີສາມຈະພາເພິ່ນໄປ อั่ນ บ้านคำบอน ໄປແຈກຂອງແຈກຫຍັງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ແຈກຂອງທີ່ພີ່ຕໍ່ເອົາມາ Bao souk ຄິດວ່າຈັ່ງຊັ້ນທີແລກ ແລ້ວກໍວັນທີສີ່ຈະພາເພິ່ນໄປຕາດຟານ ປາກຊ່ອງລາວໃຕ້ຫັ້ນແຫຼະ ມັນຈະຄົບເບິດເນາະ ຕາດຟານ ຕາດເຍືອງ อั่ນ ສວນຜັກ ແລ້ວກໍຫຼາຍໆຢ່າງ ສວນກາເຟ ທຸກຢ່າງເນາະ ຢູ່ປາກຊ່ອງເບິດ ເລື່ອງນ້ຳຕົກຫັ້ນ ແລ້ວກໍໃນຄົບໃນວັນທີສາມເນາະ ແລ້ວກໍຊິພາເພິ່ນມານອນປາກເຊ ແລ້ວກໍເລື່ອງໂຮງແຮມຊິໃຫ້ເພິ່ນເລືອກເອົາເອງເນາະ ລະຫວ່າງຈຳປາສັກແກຣນທີ່ແບບວ່າ อั่ນ ແພງແນ່ເນາະ ພັນກວ່າບາດ ອ່າ ແຕ່ວ່ານອນຫຼູຢູ່ສະບາຍ ແລ້ວກໍມັນຊິມີຂ້າວເຊົ້ານຳ ພັນກວ່າບາດນະ ແລ້ວກໍໂຮງແຮມທຳມະດາເນາະພີ່ນ້ອງ ທີ່ Bao souk ຊິພາໄປນອນ ໂຮງແຮມປະມານລາຄາສອງຮ້ອຍຫ້າສິບບາດເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່ານອນໄດ້ລາຄາແບບເກີນລາຄາເລີຍແຫຼະ ປະມານລາຄາຫ້າຫົກຮ້ອຍເນາະ ຄັນຊິທຽບໃສ່ກັບ อั่ນ ລາຄາທີ່ວ່າແພງໆນັ້ນນະ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ມັນເງິນມັນເຟີ້ເນາະ ເງິນລາວມັນເຟີ້ ແຕ່ວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນຄ່າໂຮງແຮມຫັ້ນນະ ກໍຕົວນີ້ກໍເປັນການດີເນາະ ທີ່ແບບວ່າເຮັດໃຫ້ນັກທ່ອງທ່ຽວມາທ່ຽວໄດ້ ໄດ້ໄດ້ຄຸ້ມຄ່ານະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ເພິ່ນນອນໂຮງແຮມ ແລ້ວກໍຕື່ນມື້ເຊົ້າໃນວັນທີ ໃນວັນທີຫ້າເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຊິພາເພິ່ນໄປ อั่ນ ວັດພູຈຳປາສັກກ່ອນກັບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຊິ່ງການເດີນທາງໃນນີ້ Bao souk ກໍວາງແຜນໄວ້ເບິດ ແລ້ວກໍວ່າຊິໃຫ້ອ້າຍດອນເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍເປັນຕົວແທນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າໃຫ້ອ້າຍຫັ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ອ້າຍເພິ່ນມີລົດໃຫຍ່ເນາະ ກໍເວລາແຂກຄົນມາກໍໃຫ້ອ້າຍເພິ່ນພາທ່ຽວຈັ່ງຊີ້ນະ ກໍຄັນບໍ່ມີອ້າຍດອນກໍຊິຍາກແດ່ຫຼາຍເຕີບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າການໃຊ້ລົດໃຊ້ຫຍັງຫັ້ນນະ ບັດນີ້ແຜນກໍເລື່ອນເບິດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ <laughs> ກໍຄື ອ່າ Bao souk ໄດ້ຕັ້ງກຸ່ມຄຸຍກັບປ້າຕ້ອຍກັບພີ່ຕໍ່ມື້ນັ້ນເນາະ ແລ້ວກໍພີ່ຕໍ່ນະແຜນເພິ່ນ ພໍດີບັດນີ້ເພິ່ນກໍແຊແຜນເພິ່ນມາເນາະ <laughs> ຄືແຜນເພິ່ນນະວັນທີສອງຈະມານອນບ້ານ Bao souk ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຈະມານອນບ້ານ Bao souk ແລ້ວວັນທີສາມເພິ່ນຈະອອກໄປ ເພາະວ່າພີ່ຕໍ່ແຜນເພິ່ນຄືນັ່ງລົດມໍເຕີໄຊເນາະພີ່ນ້ອງ ຂີ່ລົດມໍເຕີໄຊ ອ່າ ເພິ່ນຈະອອກໄປຕາດຟານ ຕາດເຍືອງນີ້ແຫຼະ ປາກຊ່ອງລາວໃຕ້ນີ້ແຫຼະ ແລະຄືນວັນທີສາມນະເພິ່ນຈະນອນຢູ່ແຖວປາກຊ່ອງເລີຍເນາະ ເພິ່ນວ່ານອນຢູ່ແຖວປາກຊ່ອງເລີຍ ເພິ່ນຈະຫາທີ່ພັກແຖວນັ້ນ ແລ້ວກໍຄືນວັນທີສີ່ເພິ່ນຈະຢູ່ໃນປາກຊ່ອງ ເພິ່ນຈະນັດຫາ อ่าหมู่ติบ่หมู่เพิ่นเนาะพี่น้องหมู่เพิ่นอยู่ในปากซอง แล้วไปเพิ่นสิไปถ่ายสวนกาแฟเพิ่นเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ สวนหมู่เพิ่นอยู่ในปากซองหรือว่าคนรู้จักนี่แหละบ่หมู่ก็ เอฟ ซี นี่แหละเพิ่นว่าน้องน้องเนาะ อ่าแล้วก็วันที่ห้าเพิ่นจะออกเลยเนาะพี่น้องเพิ่นจะกลับเลย มันก็เลยเฮ็ดให้อันผิดแผนกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ผิดแผนที่แรก Bao souk คิดว่าอ่า วัน ก็เลยว่าสิเปลี่ยนว่าเป็นวันที่สามน่ะไปปากซองเลยแบบทัวร์เบิดนะแต่ว่าพี่ต่อเพิ่นสิไปแบบอัน แบบประมาณแบบส่วนตัวเนี่ยก็มั้งมั้งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นสินั่งรถจักรรถมอเตอร์ไซค์ไปเพิ่นอยากชมวิวแบบว่าค่อยๆถ่ายคลิปไปน่ะนะพี่น้องแบบผจญภัยเนาะ ก็เลยผิดแผน Bao souk ก็เลยสิน่าจะได้อันพาป้าต้อยไปแล้วก็ อัน เที่ยวมันครบเนาะพี่น้องเนาะในมื้อเดียว <laughs> แล้วก็วันที่สี่อาจจะได้ไป วัดภูจำปาสัก แล้วก็ไปส่งป้าต้อยอยู่ที่ด่านเด้อเนาะพี่น้องเนาะป้าต้อยกับลุงเปียก ก็คือแผน Bao souk สรุปง่ายๆก็คือจั่งซี้เนาะ <laughs> เอฟ ซี สิงงเล่าไปเล่ามามันหลายขั้นตอนก็คือวันที่สองไปรับป้าต้อย มาจากด่านช่องเม็กเข้ามาที่บ้าน Bao souk แล้วก็ อ่ามาชมบ้าน Bao souk กินข้าวกินน้ำอยู่นำกันเนาะพี่น้องแล้วก็นอนบ้าน Bao souk คืนหนึ่ง แล้วก็วันที่สาม จะพาป้าต้อยไปปากซองเนาะพี่น้องปากซองนี่จะมีแหล่งท่องเที่ยวคือตาดฟานตาดเยื้อง แล้วก็สวนกาแฟแล้วก็หลายๆอย่างเนาะพี่น้อง น้ำตกตาดขึ้นชื่อลาวใต้หลายแรงอีหลีลงไปอัตตปือแฮ่งมีตาดงามเนาะ อ่าแล้วมานอนปากเซพี่น้องมานอนปากเซอยู่ที่โรงแรมจำปาสักแกรนด์แล้วก็ อันสิดูแลเพิ่นเนาะเรื่องอาหารอิหยังอันนั้นอันนี้เนาะสิพาเพิ่นไปพาเพิ่นเที่ยว แล้วก็วันที่สี่เนาะพี่น้องสิพาเพิ่นไปวัดภูจำปาสักตอนเช้าเนาะพี่น้องแล้วก็พาเพิ่นไปส่ง อ่าด่านช่องเม็กตอนแลงเอ้ยบ่แม่นพี่น้องเปลี่ยนแผนโอ๊ยลืมไป ตอนเช้าแล้วก็มาขึ้นรถอันนั้น ปากเซกรุงเทพเนาะพี่น้องเพิ่นจะนั่งรถปากเซกรุงเทพพี่น้อง พอดีวันที่สี่เพิ่นจะกลับเนาะพี่น้องเพิ่นมาวันที่สองแล้วก็ไปเที่ยววันที่สามแล้ววันที่สี่ก็กลับเลยที่แรกว่าสิกลับวันที่ห้า อ่าย้อนว่ามันมีเหตุผลหลายอย่างเนาะพี่น้องอ่าแผนมันบ่ตรงกันแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวในปากเซลาวใต้มันก็สิ บ่หลายแน่เนาะพี่น้องเนาะ Bao souk ก็เลยว่าเอ้ยแนะนำให้เพิ่นมาส่ำนี้ก่อนแล้วก็ไว้รอบหน้าจั่งมาใหม่เนาะพี่น้องให้มันทั่ว เพราะว่าแหล่งท่องเที่ยวอยู่ปากเซมันก็ อยู่ลาวนั่นนะพี่น้องมันสิเน้นแต่เรื่องธรรมชาติเนาะพี่น้องมันสิบ่เน้นแบบว่า <laughs> เรื่องแบบ อันตึกสูงอันนั้นอันนี้มีสถานเที่ยวแบบ ท่องเที่ยวสถานที่ที่แบบทันสมัยอิหยังแหน่นะพี่น้อง เพิ่นก็เป็นคนที่แบบว่ามีอายุแหน่เนาะก็เหมาะแต่กับ อันธรรมชาติน้ำตอกน้ำตกไปจั่งซั้นเนาะอันสิพาเพิ่นไปผจญภัยน้ำตกอยู่อัตตปือน้ำตกตาดขะมึดนะก็สิเป็นไปบ่ได้เพิ่นสิย่างบ่ได้อันสิพาเพิ่นโหนสลิงก็น่าจะบ่ได้เนาะพี่น้อง แต่จะเน้นแบบว่าเพิ่นมาชมมาอันนี้มาเห็นประเทศลาวเนี่ยมันอ่าเป็นจั่งใดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะก็สิมีแผนประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะข่าวดีของ Bao souk ที่ Bao souk จะบอกน่ะมีส่ำนี้เนาะคือข่าวดีของ Bao souk ก็คือป้าต้อยสิมาแล้วก็พี่ต่อแล้วก็ทีมงานของพี่ต่อเนาะป้าต้อยลุงเปียกพี่ต่อพี่อาร์มแล้วก็พี่วุฒิเนาะพี่น้องสิมามาหลิ้นบ้านต่างหลางมาเยี่ยมมายามเนาะพี่น้องเนาะ Bao souk ก็สิเตรียมตัวต้อนรับที่แบบว่าให้ดีที่สุดแหละพี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่าเราไปบ้านเพิ่นเนาะเพิ่นก็ต้อนรับเราแบบดีดีสุดๆเลยแหละพี่น้อง Bao souk เวลาเพิ่นมา Bao souk ก็อยากต้อนรับเพิ่นให้มันดีเนาะให้มันดีบ่อยากให้ขาดอิหยังหั้นแหละพี่น้องเอ้ยก็สิดูแลเพิ่นให้เต็มที่เนาะพี่น้องป้าต้อยกับพี่ต่อก็สิมีส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะก็เรื่องช่องก็จั่งใดก็ขอบคุณซุผู้ซุคนเด้อขอบคุณอ้ายเอื้อยน้องซุผู้ซุคนที่ช่วยแชร์พี่น้องแล้วก็ขอบคุณอ่า เอฟ ซี เนาะพี่น้องที่เข้ามาติดตามตอนนี้อ่าก้าวเข้าเข้าสู่ เจ็ดพัน Subscribe แล้วเนาะพี่น้องเนาะหวังว่าลงคลิปนี้ไปอ่า เอฟ ซี จะช่วยกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ Bao souk ให้มันฮอด เจ็ดพัน Subscribe แหน่เด้อพี่น้องยังอีกห้าหกสิบกว่าคนนี่แหละก็ถึงแล้วเนาะอะไรพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เนาะขอบคุณพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ Bao souk แหน่เด้อพี่น้องแล้วก็เบิ่งโฆษณาเพื่ออันเป็นรายได้ให้ยูทูบเบอร์ทุกๆคนแหน่เด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย